สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับวันนี้ก็พบกับคุณครูนิติกรอีกเช่นเคยครับ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะครับ เรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาการเฉลยแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ ตามมาเลยครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนห้าหารเศษสามส่วนห้าครับ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกับเศษส่วนของตัวหารนะครับ เรามาดูนะครับ เราผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับการหารอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เศษสามส่วนห้าหารเศษสามส่วนห้านะครับวิธีการหารคุณครูสรุปมาสั้นๆนะครับ ได้ใจความอย่างนี้คือ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณเห็นไหมครับ จากหารเปลี่ยนมาเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับ ตัวหารอันนี้เรียกว่าตัวหารนะครับ ตัวหารนะ ส่วนตัวข้างหน้าเรียกว่าตัวตั้งครับ ตัวตั้ง ตัวหารเนี่ยนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณเอ่อกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็คือ ข้างบนลงข้างล่างข้างล่างขึ้นข้างบนครับเมื่ออยู่ในรูปของการคูณแล้วนะครับ เราก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหรือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างนะครับเศษสามส่วนห้าคูณเศษสามส่วนห้าก็ได้เป็นเศษสามคูณสามส่วนห้าคูณห้าครับ ถ้าตัดทอนไม่ได้เราก็จับคูณกันเลยครับ ข้างบนคูณข้างบนสามคูณสามได้เก้าข้างล่างคูณข้างล่างห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าดังนั้นข้อนี้ก็ได้คำตอบออกมาแล้วเป็นเศษเก้าส่วนยี่สิบห้าครับผ่านไปแล้วนะครับ ข้อแรก ดูข้อต่อไปครับ ข้อที่สองครับ เศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับ หารเศษสี่ส่วนห้า การหารเศษส่วนทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับเศษส่วนของตัวหารนะครับ ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนสิบสองหารเศษสี่ส่วนห้านะครับ การหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับ ก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนสิบสองคูณนะครับ เศษห้าส่วนสี่นะครับ อันนี้เปลี่ยนหารนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณปึ๊บนะครับ ตัวหารสี่ส่วนห้าเปลี่ยนนะครับ ข้างบนลงข้างล่างครับ ข้างล่างขึ้นข้างบน ก็จะได้เป็นนะครับเศษเจ็ดส่วนสิบสองคูณ เศษห้าส่วนสี่ ข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างครับ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า สิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปดก็ได้เป็นเศษสามสิบห้าส่วนสี่สิบแปดครับ สำหรับข้อนี้ก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับเศษสามสิบห้าส่วนสี่สิบแปด ถูกต้องกันไหมครับ ดูข้อ ดูข้อต่อไปเลยครับข้อที่สามครับเศษเก้าส่วนห้าหารเศษเจ็ดส่วนสี่ การหารเศษส่วนทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณนะครับคูณ คูณกับส่วนกลับเศษส่วนของตัวหารครับ ดังนั้นเศษเก้าส่วนห้าหารเศษเจ็ดส่วนสี่นะครับก็จะได้เป็นเศษเก้าส่วนห้าคูณกับเศษสี่ส่วนเจ็ดครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนของตัวหารนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วนะครับอยู่ในรูปของการคูณก็นำนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหรือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างนะครับ เศษเก้าคูณสี่ส่วน ห้าคูณเจ็ดนะครับเก้า สี่ สามสิบหก ห้า เจ็ด สามสิบห้าก็ได้ออกมาเป็นเศษสามสิบหกส่วนสามสิบห้าครับ เศษสามสิบหกส่วนสามสิบห้าเป็นเศษเกินครับนักเรียนต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยการนำตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับก็คือนำสามสิบห้าไปหารสามสิบหกครับ โดยนำสามสิบห้าหารนะครับหารสามสิบหกในรูปของการหารยาวนะครับสามสิบห้าอยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวสามสิบหกอยู่ข้างในครับ สามสิบห้าหารสามสิบหกได้หนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าสามสิบห้าคูณหนึ่งได้สามสิบห้าหลังจากนั้นนำสามสิบหกลบสามสิบห้าครับ เหลือเศษหนึ่งครับ เมื่อได้เศษออกมาแล้วนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละนะครับนักเรียนยังจำเพลงได้ใช่ไหมครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับ ดังนั้นนะครับ เศษสามสิบหกส่วนสามสิบห้าสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เป็น จำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบห้าครับนะครับอันนี้ข้างล่างนะครับข้างล่างเอาไว้ข้างบน นะครับเอาไว้ข้างบน ข้างบนเอาไว้ตรงกลางนะครับตรงกลางตัวหารนะครับสามสิบห้าคือตัวหารเอาไว้ข้างล่างครับ ดังนั้นสรุปคำตอบของข้อนี้ก็ได้มาเป็นนะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบห้าครับ ข้อต่อไปข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่เศษแปดส่วนยี่สิบเอ็ดหารเศษเก้าส่วนสิบหก การหารเศษส่วนทำได้โดยนะครับนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับเศษส่วนของตัวหาร ดังนั้นเศษแปดส่วนยี่สิบเอ็ดหารเศษเก้าส่วนสิบหกนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นเศษแปดส่วนยี่สิบเอ็ดคูณเศษสิบหกส่วนเก้า นะครับ ถ้านักเรียนนะครับ นำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนก็คือแปดคูณสิบหกส่วนยี่สิบเอ็ดคูณเก้าถ้าสามารถตัดทอนให้ไปอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ตัดนะครับแต่ถ้าตัดไม่ได้ก็ นะครับจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ อย่างในข้อที่สี่เนี้ยนะครับยังไม่มีตัวเลขที่นะครับมาตัดทอนได้ดังนั้นเราก็จับคูณกันเลยครับนักเรียน ตัวเศษนะครับข้างบนคูณข้างบนก็คือแปดคูณสิบหกครับ แปดคูณสิบหกได้หนึ่งร้อยแปดครับข้างล่างยี่สิบเอ็ดคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบหนึ่งเศษหนึ่งร้อยแปดส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้า เศษสี่สิบห้าส่วนสามสิบหารเศษสิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองครับ เศษสี่สิบห้าส่วนสามสิบหารสิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองการหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหารนะครับ ก็จะได้เป็นเศษสี่สิบห้าส่วนสามสิบคูณกับ เศษเจ็ดสิบสองส่วนสิบสี่ครับ นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ นะครับ กับเศษเป็นส่วนนะครับนี้ตัวหารนะครับ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็คือข้างล่างลงข้างบนข้างบนขึ้นข้างล่างนะครับ เมื่ออยู่ในรูปผลคูณแล้วนะครับก็คือเศษสี่สิบห้าส่วนสามสิบคูณเศษเจ็ดสิบสองส่วนสิบสี่ก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ สรุปได้เป็นนะครับนักเรียนสี่สิบห้าคูณสิบสองส่วนสามสิบคูณสิบสี่ครับ ถ้าสามารถตัดทอนได้ก็ตัดทอนนะครับถ้าตัดทอนไม่ได้จับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างอันนี้ตัดทอนได้ครับนักเรียน สังเกตว่านะครับตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้ากับลงท้ายด้วยศูนย์นะครับคุณครูบอกว่าธรรมชาติของเลขห้าสามารถตัดทอนได้นะครับ ดังนั้นนะครับคุณครูก็นำห้ามา ตัดทอนหรือมาหารทั้งเศษและส่วนนะครับคุณครูนำห้ามาหารสามสิบเหลือหกครับ แล้วก็นำห้ามาหารสี่สิบห้าเหลือเก้า นะครับ เมื่อพิจารณาแล้วตอนนี้ข้างบนนะครับมีเก้าคูณกับเจ็ดสิบสอง ตัวข้างล่างนะครับมีหกกับสิบสี่นะฮะ หกสามารถหารเจ็ดสิบสองได้อีกคุณครูก็นำไปหารต่อครับ หกหารหกเหลือหนึ่งครับแล้วก็หกหารเจ็ดสิบสองเหลือสิบสองครับสิบสอง หกเป็นเจ็ดสิบสองนะครับ พิจารณาอีกครั้งข้างบนมีเก้าคูณกับสิบสองข้างล่างมีสิบสี่ครับ สิบสองและสิบสี่เป็นจำนวนคู่ครับนักเรียน เป็นจำนวนคู่คุณครูก็หารต่ออีกครั้งหนึ่งครับโดยการนำสองมาหารครับถ้าเป็นจำนวนคู่นะครับ สองหารสิบสี่เหลือเจ็ดครับ และก็สองหารสิบสองเหลือหกครับ พิจารณาอีกครั้งนะครับข้างบนตอนนี้มีเก้านะครับมีเก้า คูณกับหก ข้างล่างมีเจ็ดครับ พิจารณาว่าเจ็ดไม่สามารถไปหารตัวข้างบนได้ก็จับคูณกันเลยครับดังนั้นตัวเศษคูณเศษก็เป็นเก้าคูณหก เก้า หก ห้าสิบสี่ครับ ข้างล่างเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดก็ได้เป็นเศษห้าสิบสี่ส่วนเจ็ด เศษห้าสิบสี่ส่วนเจ็ดเป็นเศษเกินครับนักเรียนต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็คือนำเจ็ดไปหารห้าสิบสี่นั่นเอง เจ็ดหารห้าสิบสี่ครับเจ็ดอยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวห้าสิบสี่อยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวนะครับ นำเจ็ดไปหารห้าสิบสี่ครับ ปรากฏว่าเจ็ดหารห้าสิบสี่ได้เจ็ดครั้งเพราะว่าเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าครับ นำห้าสิบสี่ลบสี่สิบเก้าครับ สี่ลบเก้าไม่ได้ไปยืมห้า ห้าเหลือสี่ สี่เป็นสิบสี่ครับสิบสี่ลบเก้าเหลือห้า ก็ได้เศษออกมาแล้ว นำรูปแบบของการหารยาวนะครับมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับก็จะได้เป็น จำนวนคละออกมาคือ จำนวนเต็มเจ็ดเศษห้าส่วนเจ็ดครับ ดังนั้นคำตอบข้อที่ห้านี้ก็คือเจ็ดนะครับเศษห้าส่วนเจ็ดครับ ข้อต่อไปข้อที่หกครับ ข้อที่หกเศษสามสิบห้าส่วนสามสิบสองหารยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ครับ การหารเศษส่วนครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหารนะครับ เศษสามสิบห้าส่วนสามสิบสองหารยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ก็จะได้เป็นเศษสามสิบห้าส่วนสามสิบสอง คูณนะครับนี่ครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกับเศษเป็นส่วนนะครับยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดเอาลงข้างล่างยี่สิบสี่เอาขึ้นข้างบนก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบเอ็ด เมื่ออยู่ในรูปของการคูณแล้วนะครับเมื่ออยู่ในรูปการคูณแล้วก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน หรือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างครับ เมื่ออยู่ในรูปการคูณนักเรียนพิจารณาว่าถ้ามีตัวเลขที่ตัดทอนกันได้ก็ให้ตัดครับ เพื่อที่จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อย่างในข้อนี้นะครับ มีแปดสามารถหารสามสิบสองกับยี่สิบสี่ได้คุณครูก็เลยนำแปดมาหารครับทั้งเศษและส่วน แปดหารสามสิบสองเหลือสี่ครับ แปดหารยี่สิบสี่เหลือสามครับนักเรียน นะครับ ตอนนี้ข้างบนนะครับมีสามสิบห้ามีสามส่วนข้างล่างมีสี่และยี่สิบเอ็ดครับ เมื่อพิจารณาดูแล้วมีตัวเลขที่สามารถตัดทอนได้คุณครูก็นำมาหารอีกครับ คุณครูนำเจ็ดมาหารสามสิบห้าครับ เจ็ดหารสามสิบห้าเหลือห้า และก็เจ็ดหารยี่สิบเอ็ดเหลือสามครับ ตอนนี้ข้างบนมีห้ากับสามนะครับมีห้ากับสามข้างล่างมีสี่กับสามนะครับสามกับสามนะครับข้างบนกับข้างล่างสามารถตัดทอนกันได้คุณครูตัดต่อครับ สามตัดสามเหลือหนึ่งนะครับสามตัดสามเหลือหนึ่ง นะสรุปแล้วตอนนี้ข้างบนมีห้ากับหนึ่งข้างล่างมีสี่กับหนึ่งนะครับตัดทอนกันไม่ได้จับคูณกันเลยครับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง ก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนสี่ครับเศษห้าส่วนสี่เป็นเศษเกินครับนักเรียนต้องเอาไปทำให้เป็นจำนวนคละในรูปของการหารยาว โดยการนำสี่ไปหารกับห้าครับ นำสี่ไปหารห้าในเครื่องหมายหารยาว นำสี่อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวนะครับห้าอยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวนำสี่ไปหารห้าได้หนึ่งครั้งนะครับเพราะสี่คูณหนึ่งได้สี่ครับนักเรียน หลังจากนั้นนำห้ากับสี่มาลบกัน ห้าลบสี่เหลือเศษหนึ่ง นะครับ เมื่อหารยาวเสร็จแล้วนำรูปแบบของการหารยาวมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่าง ก็จะได้เป็นนะครับนักเรียนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือนะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ ข้อต่อไปครับข้อที่เจ็ดครับ นักเรียนมาต่อกันเลยนะครับถึงข้อที่เจ็ดครับข้อที่เจ็ดครับเศษสิบสามส่วนห้าสิบหกนะครับหาร เศษสามสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดครับ การหารเศษส่วนทำได้โดยนะครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ดังนั้นเศษสิบสามส่วนห้าสิบหกหารเศษสามสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดก็จะได้เป็นนะครับ เศษสิบสามส่วนห้าสิบหกคูณนะครับคูณ นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ นะครับเศษ สามสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดเปลี่ยนกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็เป็นคูณยี่สิบแปดนะครับ คูณยี่สิบแปดส่วนยี่สิบ สามสิบเก้า เมื่ออยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนแล้วนะครับนักเรียนให้นำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนนะครับดังนั้น เศษสิบสามส่วนห้าสิบหกคูณเศษยี่สิบแปดส่วนสามสิบเก้าก็จะได้เป็นนะครับเศษสิบสามคูณกับยี่สิบแปดส่วนด้วยห้าสิบหกคูณกับสามสิบเก้าครับ ถ้าตัดทอนกันได้ตัดทอนนะครับโดยนำข้างล่างไปตัดกับข้างบนนะครับ ข้อนี้คุณครูนำสิบสามนะครับมาหารทั้งเศษและส่วนนะครับก็คือสิบสามอ่า คุณครูเอาเจ็ดมาหารก่อนนะครับโดยนำเจ็ดมาหารห้าสิบหก เจ็ดหารห้าสิบหกเหลือแปดนะครับแล้วก็เจ็ดหารยี่สิบแปดเหลือสี่ หลังจากนั้นนะครับคุณครูเอาสี่มาหารต่อครับ สี่หารสี่เหลือหนึ่ง สี่หารแปดเหลือสองนะครับ ตอนนี้นะครับข้างล่างก็จะเหลือเป็น สองกับสามสิบเก้าข้างบนเหลือสิบสามกับหนึ่งนะครับสิบสามหารสิบสามกับสามสิบเก้าได้คุณครูก็เลยนำสิบสามมาหารครับสิบสามหารสิบสามเหลือหนึ่งครับ สิบสามหารสามสิบเก้าเหลือสามครับนักเรียน พิจารณาตอนนี้ข้างบนเหลือหนึ่งเอ่อ ข้างบนเหลือหนึ่งกับหนึ่งครับข้างล่างเหลือสองกับสาม นะครับเมื่อตัดทอนกันได้จับคูณกันเลยครับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนหก ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือตอบเศษหนึ่งส่วนหกครับ ข้อต่อไป ข้อ ท้ายแล้วนะครับข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดเศษหกสิบสามส่วนหนึ่งร้อยสองหาร เศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับ การหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหารนะครับ ดังนั้นเศษหกสิบสามส่วนหนึ่งร้อยสองหารเศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ก็จะได้เป็น เศษหกสิบสามส่วนหนึ่งร้อยสองคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ส่วนเจ็ดสิบเจ็ดครับ เมื่ออยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนนำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนครับ ถ้าตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ต้องตัดทอนนะครับ อย่างในข้อนี้นะครับคุณครูนำเจ็ดมาตัดนะครับ เจ็ดมาหารหกสิบสามได้เก้าครับเพราะว่าเจ็ด เก้า หกสิบสาม แล้วก็เจ็ดมาหารเจ็ดสิบเจ็ดได้สิบเอ็ดครับเพราะว่าสิบเอ็ด เจ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ข้างบนมีเก้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ข้างล่างมีหนึ่งร้อยสองกับสิบเอ็ดครับ คุณครูนำสิบเอ็ดมาหารสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดหารสิบเอ็ดเหลือหนึ่ง แล้วก็สิบเอ็ดหารหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับเหลือสิบสี่ หลังจากนั้นนะครับ หนึ่งร้อย สิบสี่และหนึ่งร้อยสองเป็นจำนวนคู่ครับ ตัวเลขที่ลงท้ายด้วยสี่ด้วยสองเป็นจำนวนคู่นะครับคุณครูเลยนำสองมาหารครับ สองหารสิบสี่เหลือเจ็ดครับแล้วก็สองหารหนึ่งร้อยสองเหลือห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดมาพิจารณาก่อนครับตอนนี้ตอนนี้ข้างบนมีเก้านะครับนักเรียน มีเก้าแล้วก็เจ็ดครับข้างล่างมีห้าสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่ง นะครับเก้ากับห้าสิบเอ็ดนะครับสามหารลงตัวนะครับนักเรียนคุณครูก็เลยหารต่ออีกครั้งหนึ่งครับ โดยการนำสามมาหารห้าสิบเอ็ดเหลือสิบเจ็ดครับ แล้วก็สามหารเก้าเหลือสาม นะครับ สรุปตอนนี้ตัวเศษข้างบนมีสามกับเจ็ดตัวส่วนมีสิบเจ็ดกับหนึ่ง เมื่อตัดทอนกันไม่ได้จับเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเจ็ด หนึ่งเป็นสิบเจ็ดดังนั้นได้เป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดครับ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดเป็นเศษเกินทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ เราต้องนำสิบเจ็ดไปหารยี่สิบเอ็ดนะครับโดยสิบเจ็ดอยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาว ยี่สิบเอ็ดอยู่ข้างในนะครับนำสิบเจ็ดไปหารยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งครั้งครับ สิบเจ็ด หนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับหลังจากนั้นนำยี่สิบเอ็ดลบสิบเจ็ดเหลือเศษสี่ครับนักเรียน พอเหลือเศษสี่นะครับหารยาวเสร็จแล้วนำรูปแบบการหาร ยาวมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับก็จะได้เป็นนะครับ จำนวนเต็มหนึ่งเศษสี่ส่วนสิบเจ็ดครับ ข้อนี้ก็ตอบหนึ่งเศษสี่ส่วนสิบเจ็ดครับนักเรียน จบไปแล้วนะครับแปดข้อสำหรับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสิบหก นะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนเข้าไปตรวจแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ใช้ปากกาแดงตรวจในแบบฝึกหัดแล้วส่งมาให้คุณครูดูนะครับคุณครูจะได้เช็คงานนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับสวัสดีครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ